นี่เนี่ย โมโคโค่บอบช้ำเหลือเกิน โดนบอทลบลิงก์อ่ะมันห้ามแปะลิงก์ครับบอทด่าเอาครับ ห้ามแปะลิงก์ห้ามแปะลิงก์ขอโทษทีบอทมันโหดฮะ Confusion โหแรงจัง เอามิสอีก เฮ้ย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  อย่ามาแพ้ตอนนี้นา นี่มัน เบล ขี้แน่แน่ เอาไม่ขี้โอ้โหเบลลี่โหดครับ ไม่ได้ขี้นะฮะ วินเจล่าโหดมาก นี่เนี่ยฟาดเข้าไป โหอีวอล์ก บินแล้วอ่ะ ถ้าใช้ เขาบอกนะครับว่าถ้าใช้ น้ำลดลงไปเนี่ย หมอนี่มันจะดุกดิกแล้วก็โจมตีเรา เอาล่ะผมขอดูชื่อหน่อยเลเดเซอร์เลเดเซอร์อ่านว่าเลเดเซอร์เปล่า คืออย่างนี้นะครับคุณเลเดเซอร์ฮะ ผมจะจับมันมาแล้วตั้งชื่อเป็นชื่อคุณนะครับ แต่เราจะไม่จับแบบธรรมดาครับ เราจะใช้ผงพิษ เราจะใช้ผงพิษครับ และเราจะปาบอลไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะจับมันติด ก่อนอื่นครับ ขอฮิวก่อนครับ ถ้าเราจับสำเร็จครับ คุณเลเดเซอร์จะได้เป็นเกียรติใช้ชื่อให้กับอุซุกิตัวนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่า เราจะจับมันได้อย่างแน่นอน คุณเลเดเซอร์ครับ ได้แน่ๆครับเซซึนะ คุณเซซึนะ subscribe มาตอนไหนทำไมจำไม่ได้ น้องเบจะตายก่อนไหมนั่นเด็ก น้องเบจะไม่รอดแล้วเนี่ย เฮ้ย โอกาสยังเยอะอีกตั้งแบบ7-8 turn อ่ะ จับไม่ได้ที คุณเลเดเซอร์ครับ ยังอยู่ไหมฮะ หนีไปแล้วเหรอครับ เวรกรรม พี่เบไปแล้ว อุ้ย 1 2 3อุ้ยเหลือ3ตัวเองอะ ตายละ เดี๋ยวเลือดเหลือครึ่งหลอดมันต้องติดแน่ ใช่ครับ คุณต้องมีความหวังแบบนั้นครับ แล้วเรา เอาลืม ตั้ง ลืมตั้งชื่อ <laughs> ลืมตั้งชื่อ เลเดเซอร์อุตส่าห์จับได้ เขาให้ berry pot มาครับไว้ปลูกเบอร์รี่เนี่ย นายจะไปที่เมืองอีคุทิกใช่ไหมอยู่ข้างบนนะ <laughs> ว่าได้ดีใจหลอกวินหลอกลวงผู้บริโภคผมไม่ได้หลอกลวงนะแต่ว่า มันกดไวไปหน่อย กดไวไปหน่อยโทษที ทำไมกวินเป็นคนแบบนี้ โหเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย คุณเลเดเซอร์รอดแล้ว โอ้โหโดนสู้2ตัว ตัวเราจะ KO หมดแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ย เวรกรรม เป็นทารอสเล่นไม้มันเซิร์ฟได้ไม่ครับจะเล่นตัวธาตุน้ำฮะ เฮ้ยสู้ได้นะเลเวลตั้ง21เขาเลเวล16เอง เราเก่งกว่าตั้งเยอะ ติดชากันหมดเลยวะ Thunder Shock เราชนะอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหถึกโคตร น้องไข่ดำ อังกอร์ ใช้ทีม ใช้ท่าซ้ำนะ ไม่แพ้อยู่แล้วนี่เราเป็นสายคี นี่ตีโดนแน่นอนด้วย เป็นไงจัดแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย อ้าวมันมี4เหรอ ติดชาไปลูก ผมจะเล่นธาตุน้ำครับผมไม่เอาธาตุ normal เดี๋ยวให้ผมหาเองดีกว่าครับ เล่นไปเดี๋ยวก็รู้เองครับว่าจะได้ตัวไหน เห็นทารอสเซิร์ฟได้ไอ้นั่นยังเซิร์ฟได้เลยครับไซดอนน่ะโคตรประหลาดเลย โคตรประหลาดเลยเนอะไซดอนแพ้น้ำคูณ4เฮ้ยผมสู้ได้อยู่แล้ว จริงๆ ชาทั้งสนามครับ โดนอังกอร์ครับเมื่อกี้มันเลยต้องเล็งไปมันตีมั่วนะครับ ตีมั่วของมันเอง ชนะ นี่ แบบนี้ลุมฝั่งเดียวแล้ว ลุมฝั่งเดียวอย่างนี้เล่นสบายขึ้นเยอะ กระทืบกระทืบ เวรกรรม ติดชา นี่เนี่ย หรือต้องเลี้ยงเปริปเปอร์ดีเนี่ยทั้งบินทั้ง บินได้ทั้งว่ายน้ำได้ เมโทรโนม แหม เมโทรโนมมันจะมาสู้อะไรได้ Solar Beam เหรอ เมโทรโนมแล้ว Solar Beam อายติดชาเว้ย วันนี้ชารัวๆ ทำไมมันเจอจ้าขนาดนั้น เฮ้ย เป็นธาตุแมลงไม่เข้าอยู่แล้ว นี่ เปริปเปอร์อยู่เมืองเวอร์มิเลียนเลย ตายยัง สักทีวะ22แล้ว สงสัยแมลีฟจะมา ช่วงนี้แมลีฟท่าทางจะมา เหนื่อย จะ4 โมงแล้ว เข้าสู่ยิม4โอ้อยากได้ โอ้เท่เลย มี Intimidate ด้วย โอ้โห มาเป็น combo เลยอ่ะ โอ้โห อยากได้อ่ะ30เปลี่ยนเป็นเดนวิลใช่ โอ้โห สแตนเลอร์ครับ เฮ้ย ทำไมเราไม่จับวะ ทำไมเราไม่จับอ่ะ มัวแต่คุยเปิดน่ะมัวแต่มองมัวแต่คิดอะไรอยู่ โอ้โห ตัวชอบเลย มี Intimidate ด้วย ลดพลังโจมตีได้ Surf ได้ด้วยนะ ตัวนั้น Surf ได้ด้วยนะ โอ้กวิน รู้ไหมฉันเป็นคนทำอ๋อนี่มาซากิใช่ไหม เป็นคนทำระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ในแต่ละเขตก็จะมีคนทำระบบคอมพิวเตอร์ต่างกันไป โฮเอ็นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำนะ เอาล่ะ ฉันจะกลับไปที่เมืองโกลเด้นร็อดก่อนนะ ไว้เจอกัน โอ้เสียดายโอดิจิชิมากเลยอ่ะ พระเจ้าจอร์จ โอดาจิชิรู้สึก Surf ได้นะ ใครลองเช็คให้หน่อย ผมจำได้ว่าได้นะ ไปที่หอคอยไฟไหม้ก่อนเลยครับ เซิร์ฟไม่ได้เหรอเซิร์ฟไม่ได้ช่างมันแล้วฮะ โอ้โอ EU Scene สวัสดีฉันชื่อ EU Scene ฉันกำลังตามรอย Pokemon ที่ชื่อว่าซุยคุนและนายอ๋อชื่อกวินนั่นเหรอยินดีที่ได้รู้จัก ฉันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับซุยคุนนะว่ามันอยู่ที่นี่ฉันก็เลยมาดู ลองดูที่ รูข้างใต้นั้นสิซุยคุนอยู่ตรงนั้นเห็นมาก ฉันจะลงไปแต่ว่า มันจะต้องหนีฉันไปแน่เลยฉันลองมาหลายวิธีแล้วด้วยแล้วลองมาหลายครั้งแล้วด้วยทำยังไงดีเนี่ย เจอคู่แข่งซะงั้น โอ้นายนั่นเอง จะมาจับ Pokemon ใช่ไหม Pokemon เทพอ่ะ Pokemon ในตำนานอ่ะเหมาะกับคนอย่างฉันมากกว่า นายมันอ่อนแอ ตินซุยคุน โอ้ยมันเล่นโกสมันเล่นโกส อุ๊ย ใช้เคิร์ดว่ะ ได้ฟรี1ตัวแต่โดนเคิร์สลดไป 25% เอื้อเอื้อเอื้อโดนตอก เจอมอนไฟต้องเอาหินมารับ มาถึงปล่อยคำสาปเลยนะครับโหดมาก อุ้ยติดเบิร์น ลดความแม่นอีกไอ้นี่มี combo นะ มี combo ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหมาเป็น combo ครับ ติดเบอร์แล้ว ทำให้ตีว่าว ห้ามมีออก แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละ ยังไงดีวะอ๋อรู้ละ มาตุซุกี้มันเก่งวะ ไม่ปัง เจ็บเจ็บ คือชนะไฟครับ แต่นี่มันอะไรของมัน โอ้โห โลคินี่เนี่ยป้าบเขาให้ เจอกับแม็กนีไมต์เหรอ ธาตุไฟฟ้า ตีเราไม่เข้าไม่กลัว คอย โอ้มันเป็นเหล็กด้วยนี่ว่า ภาคนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าอย่างเดียว เอ้ยนั่นไง ลืมไปนึกว่าเหมือนภาคที่แล้วตอนเป็นเล่นเยลโล่มันเป็นธาตุไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่เป็นไรเบลีฟเราโหดอยู่แล้วปาไปเรื่อยๆปึ๊บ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  เอื้อชา ทำไมมันเหนื่อยจุงเบยวันนี้ อึดจ้ะ ยังอีก โอ้ตัวสุดท้าย ซูแบ็ก เฮราคอสได้ท่าต่อสู้ได้ตอนเวล19ไกลละ ซูแบทเดอตอนนี้โมโคโคเราเก่งแล้ว เราไม่กลัวนายต่อไปแล้ว ซิลเวอร์นี่มี combo ตลอดเลยนะช่างเถอะ อย่างนายคงไม่มีทางที่จะจับ Pokemon ในตำนานได้อยู่แล้ว นายชนะฉันได้แต่ฉันไม่สนอยู่แล้วฉันไปดีกว่า เวรกรรมนี่มันลัตต้า เวลเยอะนะครับลัตต้าตัวนี้ขอผ่ามันหน่อยแล้วกัน จึง KO ไหม KO ตูแบทในตำนานครับตอนแรกโหดครับตอนนี้ไม่โหดเนื่องจากมันไม่ได้ใช้คอมโบของมัน โลกัส ทีเดียวโอ้โหตอนนี้โมโคโค่เราเก่งมากครับ ปิ้ง23แล้ว เราจะไม่แพ้อีกต่อไปแล้ว ขอใช้รีเปลหน่อยนะ ไลโคซุยคุนเอนเต้ ไป หนีกันหมด ซุยคุนนี่อะไรนักหนาเนี่ยฮะเยอะนะเรานะ อีลูซีนลงมา นี่นายเห็นหรือเปล่า ซุยคุนวิ่งไปแบบว่ารวดเร็วจนมองแทบไม่ทันเลยนะ ฉันตามหาติดตามซุยคุนมาเนี่ยจะเป็น10 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยเข้าใกล้ได้ขนาดนี้เลยตื่นเต้นสุดๆเอาล่ะ ฉันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าซุยคุนเนี่ย รู้ถึงตัวตนของนายนะ Pokemon ในตำนานของเมืองอีกูทิกเนี่ย ว่ากันว่าถ้าหากมัน มองเห็น พรสวรรค์ของใครแล้วก็ สามารถมองเห็นพรสวรรค์ของคนนะครับแล้วมันมองเห็นเรานะ ต้องไปนางรำใช่ครับต้องไปลงนางรำเอาท่าเซิร์ฟ แต่เดี๋ยวเราต้องไปผ่านในนี่ก่อนหรือเปล่าครับ ผ่าน จิมก่อนหรือเปล่าครับ ไปเอาอีบุยเอาตรงไหนอะครับ ไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย เป็นสตรีมเมอร์ที่ต้องคอยถามคนอื่น ผมชอบไลโคที่สุดนะ เหมือนกันเลย โรงนางรำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย แก๊งล็อกเก็ต อ้าว หยุดเต้นได้แล้วฮะ มาเต้นอาโกโก้ให้ฉันดูดีกว่านี่มาขออะไรแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย นี่ไม่ฟังลูกค้าเลยเหรอไงฮะฉันสั่งก็ต้องเต้นให้ดูสิ เอาล่ะฉันจะแสดงให้เห็นเองว่าการเต้นที่แท้จริงมันเป็นยังไง ดูมันเต้นครับมันหมุนติ้วเลยครับ อย่ามาแย้มกับหญิงของพี่นะน้อง อีวีอยู่บ้านข้างๆ Pokemon เซ็นเตอร์เมืองโกลเด้นโรด เมืองไหนเมืองที่ผ่านมา นี่แน่ซึบเรียบร้อย ไม่รอดไม่รอด นี่ให้ตายเถอะนายทำเหมือนฉันเป็นคนร้ายอย่างนั้นแหละ นี่ฉันมีภารกิจสำคัญนะ ถ้ามีใครรู้ว่าฉันมาเสียเวลาตรงนี้แล้วก็ฉันต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ ระดับต่ำสุดของแก๊งล็อกเก็ตเลยนะฉันควรจะไปได้แล้วอย่าไปฟ้องเจ้านายฉันนะ นี่กวินใช่ไหม นายนี่เก่งแล้วก็แข็งแกร่งมากเลยนะ แหมอาแปะมาครับโอ้โหนี่นายกล้าหาญมากๆเลยนะฉันไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นฉันจะให้ Hidden Machine 03 กับนายเอาไว้ว่ายน้ำโอเคมาก เฮ้ย ดูสิตัวไหนว่ายน้ำได้บ้าง ถ้ามีตัวที่ว่ายน้ำได้ ไม่มีสักตัว ไปสู้ยิมเลยครับ โอ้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  ทำไมมันมืดขนาดนี้ สู้ยิมแล้วเมืองนี้ไม่ช้าเท่าไหร่ไปได้อย่างรวดเร็ว นี่เนี่ยเพียง โอ้โห EXP รัวเลยครับแบบนี้ นี่แน่เพียงเข้าให้ เราจะใช้เจ้าโมโคโค่ยาวแล้วผมว่านะ จัดเลยครับ นี่แน่โมโคโค่ Thunder Shock ไปรัวๆ แม่ มันยากช่วงแรกๆเลยนะ เพราะว่าเรามีแต่ เบลีฟ ตอนนี้เราเริ่มเก่งแล้ว ง่ายขึ้นเยอะ มีเรเดอร์เมืองไรเรียกนะคะ ขกรอ นอนดูในห้องสบายเลยนะ เราก็อยากนอนเล่นเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย สู้เขาโมโคโค่เหลืออีกตัวหนึ่ง EXP ทั้งนั้น แหมไอ เกมนี้ภาคนี้มี Lucky Egg ให้ถือไหมฮะ อยากได้ Lucky Egg แบบแจกฟรีอะไรเงี้ย จะได้เวลขึ้นไวหน่อย มา3ตัวเป็น shiny เหรอ ไม่ใช่ครับ แต่มีโอกาสได้ครับ เอาเวรกรรม นี่อย่ามาขวางทางฉัน Lucky Man จงสถิตอยู่ที่นี่ โปสเตอร์ เลเวล 20 เก่งขึ้นมาอีกหน่อย โอ้โห เมื่อกี้มัน เลเวลแค่ 16 เองนะ นี่มา 20 เลย เพิ่มอีก 4 ใช้ท่า Nightshade โคตรแรง โอ้โห สวยแล้วครับ เขาเร็วกว่าเราด้วยเนี่ย เอาหน่ะอีกทีหนึ่งเราชนะแล้ว Lucky Egg อยู่กับเปริปเปอร์ค่ะ ไหนไหน โอ้โห เจอ แย่ละ แย่ละ เจอ Ghost มัน levitate ปะเนี่ย Ghost เนี่ย โกสเตอร์เนี่ย โอ้โห ใช้ Nightshade ครับ ทีละ 20 20 3 ทีผมก็ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยแย่แล้ว ผีแพ้อะไรบ้างนอกจากพลังผีไม่แพ้พลังจิตครับ ผีแพ้ผีด้วยกันเองแพ้มืดนะครับ แพ้แค่นี้นะครับ แพ้ความมืดครับ ที่โกสมันแพ้ ที่เกงก้ามันแพ้ธาตุพลังจิตเพราะว่าเกงก้ามันมี ธาตุพิษด้วยนะครับธาตุพิษตอนนั้นแหละที่ไปแพ้พลังจิต เฮ้ยอย่าใช้ไนท์เชดมีลุกโอ้โหรอดตัวไปหนีได้ ไม่มีปัญหาอะไรเราไม่คิดจะหนี โอ้โหมันมิสโอ้โหมันมิสอะไรตอนนี้ <laughs> จังหวะสำคัญเลยอะ จังหวะสำคัญเลย โต โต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  ตลอดเลยเป็นงี้ตลอดเลย โอ้ยได้ท่าชาร์จครับ ท่านี้ดีครับ ใช้แล้วเพิ่มพลังแล้วค่อยยิง นะเพิ่มพลังก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ อีวักไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆใช่เลย โกงหัวหน้ายิมสักนิดหนึ่งแล้วกัน ใครโทรมาวะแอนโทนี หวัดดีแอนโทนีไงนี่แอนโทนีนะเป็นไงบ้างกวิน นี่ช่วงนี้ฉันเจอ